สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doodeedai Channel ผมชื่อชอนนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำ Foam Rolling ทั่วทั้งตัว หรือการนวดเพื่อที่สลายปมกล้ามเนื้อและก็สลายพังผืดนะครับผม เราจะเริ่มจากกล้ามเนื้อ quadriceps หรือว่ากล้ามเนื้อขาข้างหน้ากันก่อนครับผม กล้ามเนื้อขาข้างหน้าเนี่ย เป็นกล้ามเนื้อที่ มีการตึงในหลายคนครับ เราจะเริ่มจากการที่เอาตัวแท่งโฟมวางแล้วก็ นอนทับลงไปนะครับ ให้อยู่ตรงกลางระหว่างขาประมาณนี้ เสร็จแล้วใช้ศอกเป็นตัวค้ำยันนะครับผม แล้วก็ เลื่อนถลายตัวเข้าไปอย่างนี้นะครับ ถลายเป็นจังหวะอาจจะทำก็ประมาณ ยี่สิบ ครั้งก็ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเจอจุดที่เจ็บ หรือที่เราเรียกว่าจุด trigger point เนี่ยคือจุดที่กล้ามเนื้อขมวดเป็นปมเราจะรู้สึกเจ็บจึ๊กขึ้นมา ถ้าถึงตรงนี้อย่างผมคือตรงนี้ให้หยุดแล้วก็ ยกขานะครับผม ยกขา หรือกดที่จุดในค้างไว้ก็ได้ ประมาณสัก สามสิบ วินาทีนะครับผม เสร็จแล้วก็โรต่อนะครับ การทำให้หลังจากที่ขาตรงแล้ว ให้ลองแยกขากางขาออกนะครับผม ก็จะโดน quadriceps ในมุมอื่นด้วย เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วให้หุบขาเข้า เข้าหากันนะครับผม ระหว่างการทำให้เกร็งหน้าท้องแล้วก็ขมิบก้นไว้ตลอดเวลาเพื่อที่กระดูกสันหลังจะได้อยู่ในแนวตรงนะครับ ใช้ข้อศอกในการเลื่อน นี้นะครับ และสำหรับกล้ามเนื้อส่วนต่อไปนะครับ ที่เราจะทำการ Foam Rolling กันก็คือ ไอ ที band ไอ ที band คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านข้าง จะอยู่ตั้งแต่ตรงประมาณสะโพกตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งลงไปจนถึงตรงข้อเข่ากล้ามเนื้อที่อยู่แบบนี้นะครับ จะเกิดอาการ เกร็งอย่างมากในคนที่นั่งทำงาน นั่งเป็นเวลานานนะครับผม สำหรับการ stretching การทำ Foam Rolling ที่ ไอ ที band นี้ให้ นอนอยู่ในท่านี้นะครับ เอาขาที่เราจะทำ ทับโฟมไว้ครึ่งหนึ่ง ขาอีกข้างหนึ่งพาดมาข้างหน้า เพื่อ การทำให้ท่ามันมั่นคง แล้วก็เราใช้การขยับ ให้โฟมเริ่มที่ตรงข้อสะโพกนะครับผม แล้วก็ลงไปยังตรงเข่านะครับ ลงไปอย่างนี้ใช้ศอกข้างนี้เป็นเป็นจุด จุดในการจุดหมุนของเรา ทำประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วแต่ว่าเรารู้สึกตึงมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดทำแล้วก็เจอจุด trigger point หรือว่าจุดที่กล้ามเนื้อขมวดเป็นปมแล้วเราเจ็บ ให้หยุดค้างไว้ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ กดค้างไว้ ประมาณ สามสิบ วินาทีเนี่ยกล้ามเนื้อที่เป็นเป็นตัว trigger point จะค่อยๆคลายออกมาเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดอยากให้ยากไปอีกขั้นหนึ่งก็คือ ขยับขา ออกเข้าและออกนะครับผมเข้าและออก มันก็จะเป็นการช่วย ให้ตรงจุดนั้นคลายตัวได้เร็วขึ้นอีก ผม สำหรับกล้ามเนื้อชุดต่อไปนะครับ คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านในหรือที่เรียกว่า adductor ครับผม การทำ foam rolling ที่ adductor ให้เริ่มจาก การที่เรานอน คว่ำนี้นะครับผม เราก็ เอา โฟมวางอย่างนี้ก่อนแล้วก็ขยับออกอย่างนี้นะครับนิดหนึ่งเอาขาพาด แบบนี้แล้วก็นอนคว่ำลงใช้ศอกยันเหมือนเดิมแล้วก็ ใช้ศอกในการถลายตัวนะครับให้ให้โฟมเข้ามายังประมาณช่วงขาหนีบนะครับแล้วก็เลื่อนไปลงประมาณ ถึงตรงหัวเข่านะครับ จุดนี้เป็นอีกจุดที่หลายๆคนจะรู้สึกตึงมากโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้ๆช่วงหัวเข่าครับผม ช่วงนี้ จะเจ็บเป็นพิเศษนะครับผมก็ ถ้าเกิด เหมือนเดิมครับถ้าเจอจุดที่ไว้ตรงไหนให้หยุดกดค้างไว้ประมาณสักสามสิบวินาที แล้วก็หลังจากนั้น ให้ขยับ ขานะครับขยับขา ครับผม แล้วก็ foam rolling ต่อนะครับผม กล้ามเนื้อชิ้นต่อไปเรียกว่า piriformis ครับเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณก้นซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานหนักมากถ้าเกิดเรานั่งทำงานเป็นเวลานานทั้งวันนะครับผม การทำ foam rolling กล้ามเนื้อชิ้นนี้ให้เริ่มจากตำแหน่งนี้ก่อนให้นั่งทับไว้แล้วก็ เอาข้อศอกลงไปกับพื้นนะครับเสร็จแล้ว ยกขาข้างนี้ขึ้นมา พาดเป็นเหมือนนั่งไขว่ห้างนะครับแล้วก็กดขาลงไป แล้วก็ทำการคลึงนะครับผม piriformis เนี่ยจะอยู่ประมาณใต้ช่วงสะโพกแล้วก็ประมาณตรงกลางๆของก้นนะครับเป็นจุดที่ถ้าเกิดคุณนั่งแบบนี้แล้วก็ขยับนิดนึงเนี่ยก็ก็จะเจอเองจะเป็นยิ่งถ้าคนที่นั่งทำงานนานๆกล้ามเนื้อเนี่ยจะทำงานอย่างหนักมากเพราะว่าการที่เรานั่งทำงานนานๆเนี่ยกล้ามเนื้อก้นที่เป็นมัดใหญ่ที่เรียกว่า gluteus maximus เนี่ยจะหยุดการทำงานไปนะครับเพราะเรานั่งทำมานานซึ่งทำให้กล้ามเนื้อชิ้นเล็กเนี่ยที่เรียกว่า piriformis ทำงานอย่างเหมือนกับไม่มีคนช่วยครับก็ก็ต้องทำงานอย่างหนักก็จะเกิดการ ตึงแล้วก็เกิดการขดเป็นปมได้ ก็แก้ได้ด้วยท่านี้นะครับผม เหมือนเดิมครับทำประมาณสักสิบถึงยี่สิบครั้งแล้วก็ถ้าเจอจุดที่ เป็น trigger point เจ็บปื้ดเนี่ยก็ให้กดกดค้างไว้นะครับผม กล้ามเนื้อต่อไปครับเรียกว่า hamstring หรือว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังบริเวณกล้ามเนื้อนี้นะครับผม กล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนเดิมครับตึงมาอย่างมากในคนที่นั่งนานๆเพราะว่าเวลาเรานั่งเรางอขาอย่างนี้กล้ามเนื้อตรงนี้จะหด หดเข้ามานะครับผมทำให้เกิดอาการตึงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะมี trigger point ได้ได้สูงมาก วิธีการทำ foam rolling กล้ามเนื้อ hamstring นะครับ เอาขาที่ทำพาดไว้อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ยันขึ้นมา ขาอีกข้างยันขึ้นไว้ แล้วก็ทำการ โดนะครับผมตั้งแต่ถึงประมาณ ใต้เข่านะครับแล้วก็ขึ้นมาจนถึงประมาณ ถึงประมาณแก้มก้นนะครับผม ที่อยู่ในช่วงนี้นะครับ หรือว่าคุณอาจจะ เพิ่มการหมุนเท้าอย่างนี้ก็ได้นะครับบิดไปนิดหน่อยก็จะได้กล้ามเนื้อ ชุดแฮมสตริง ที่ โดนหลากหลายขึ้นนะครับผม จุดต่อไปครับคือกล้ามเนื้อน่องตั้งแต่ ตรงเอ็น อะคิลิสตรงนี้นะครับขึ้นมาจนถึงตรงน่อง gastrocnemius แล้วก็ soleus นะครับผม วิธี ทำ foam rolling ของกล้ามเนื้อน่องให้เอาพาดไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็ ขาอีกข้างหนึ่งพาดทับนะครับผมเพื่อให้การเพิ่มแรงกดเข้าไปมากขึ้นแล้วก็ เหมือนเดิมครับ โดโดโดตรงน่องนะครับผม ยิ่งโดยเฉพาะถ้าผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงบ่อยๆนะครับกล้ามเนื้อตรงบริเวณ ตรงนี้ตรงใกล้ๆของเอ็นอะคิลิสเนี่ยจะตึงมาก ก็ให้กดค้างไว้นะครับผมกดค้างไว้ เป็นเวลาสักประมาณสามสิบวินาทีหรือไม่ก็ ทำการหมุนเท้าอย่างนี้นะครับ กดไว้ตรงจุดที่เจ็บแล้วก็หมุนเท้า หมุนหมุนหมุน จุด Trigger Point ก็จะค่อยๆคลายออกได้นะครับผม ต่อไปครับเป็นกล้ามเนื้อ ขาด้านหน้านะครับผมหรือบริเวณนี้ที่ว่า tibialis นะครับ ตรงนี้จะตึงมากในคนที่วิ่งบ่อยๆที่เป็นระยะทางไกล กล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานเยอะวิธีทำ foam rolling ของกล้ามเนื้อนี้ ให้ เริ่มจาก position นี้ก่อนนะครับแล้วก็ ยกขานี้ขึ้นมา พาดไปมุมนี้นะครับผม นะครับแล้วก็ คืนไปนะครับผม เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเจอจุดที่ที่เราตึงก็กดค้างไว้นะครับแล้วก็ พยายามหมุนหมุนขานะครับผม ก็จะเป็นการ กดให้ลึกเข้าไปถึงจุดนั้นมากขึ้นอีกนะครับ ส่วนต่อไปนะครับคือกล้ามเนื้อหลังส่วนบน ให้เริ่มจากการที่เอาโฟมวางประมาณช่วง ใต้ไหล่นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ เอามือ รองท้ายทอยไว้นะครับยกก้นขึ้นแล้วก็ใช้เท้าเป็นตัวดันนะครับตัวโฟมให้ลงถึงประมาณสักครึ่งตัวแล้วก็ ดันกลับอย่างนี้นะครับผม ท่านี้ ยิ่งคนที่ หิ้วของเยอะๆบ่อยๆหรือว่าคนที่ ใช้คอมพิวเตอร์จับเมาส์บ่อยๆเพราะว่าท่าที่การที่เราจับเมาส์แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยไหล่จะหุบเข้ามาหากันแบบนี้นะครับผมทำให้กล้ามเนื้ออกเนี่ยเกิดอาการตึงแล้วก็ กล้ามเนื้อหลังหรืออาการหย่อนเป็นอย่างมากนะครับการที่เราทำท่าเนี่ยเหมือนกับเป็นการที่ แอนอย่างนี้นะครับผมภาษาอังกฤษเรียกว่า thoracic extension คือว่าช่วงอกจะเปิดออกมา ทำให้เราสามารถหายใจได้ดีขึ้นด้วยเพราะว่าปอดเราจะขยายได้ ใหญ่ขึ้นเพราะกล้ามเนื้อข้างหน้าเนี่ยกล้ามเนื้อหรือเพราะกล้ามเนื้ออกเนี่ยจะ คลายตัวได้ดีขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อชิ้นต่อไปปีกหรือว่า latissimus dorsi หรือ lat นั่นเองนะครับผมกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้ สำหรับการทำ foam rolling ของกล้ามเนื้อนี้ให้เอาโฟมวางนะครับแล้วก็หงายมือ นะครับ พาดไป ให้ตัวโฟมอยู่ประมาณช่วงใต้จักรแลใต้แขนนะครับแล้วก็ ใช้เท้ากับมือในการ คลึงนะครับผม คลึงอย่างนี้นะครับ หาจุดที่จุดที่เรากดแล้วเราเจ็บเป็นจุด trigger point นั่นเองที่กล้ามเนื้อคลายเป็นปม นะครับ อาจจะหันไปข้างหลังนิดหน่อย ก็จะได้อีกมุมนึงนะครับผมเหมือนเดิมถ้าเจอจุดที่เจ็บกดค้างไว้ประมาณสักสามสิบวินาทีแล้วแล้วก็หมุน หมุนนะครับหมุนตัว นิดนิดหนึ่งนะครับผม trigger point ก็จะค่อยๆคลายลงไปได้ครับ นอกจาก foam rolling แล้วเรายังสามารถใช้ลูกเทนนิสหรือลูกซอฟต์บอลนะครับนี่คือลูกซอฟต์บอล ในการกดไปยัง trigger point ที่เป็นบางจุดที่จะยากของการใช้โฟมเพราะว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะเป็นจุดเล็กๆแล้วก็ต้องการแรงกดที่ พื้นที่ที่ไม่มากนะครับผม จุดแรกก็คือบริเวณฝ่าเท้าครับฝ่าเท้าเป็นจุด ที่หลายคนตึงเหมือนกันนะครับผมก็ ให้ยืนนะครับเหยียบเฉยๆแล้วก็คลึง คลึง นะครับ ก็จะรู้สึกคล้ายๆกับการไปนวดเท้าเลยนะครับกล้ามเนื้อตรง ฝ่าเท้า เป็นจุดปลายประสาทของกล้ามเนื้อหลายๆมัดในร่างกายของเรานะครับ การที่ทำให้ฝ่าเท้าคลายเนี่ยก็ ทำให้รู้สึก สบายแล้วก็กล้ามเนื้อยืด ด้วยนะครับผม ต่อจากกล้ามเนื้อเท้าอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่หลายคนตึงจากการนั่งนานๆเช่นกันคือกล้ามเนื้อ ข้องอสะโพกหรือว่าโซสนะครับผมกล้ามเนื้อนี้จะเริ่มตั้งแต่กระดูกสันหลังแล้วก็แทงทะลุมาจนถึงข้างหน้าอย่างนี้นะครับ นะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยเวลาเราเรานั่งพอเรางองอสะโพกอย่างนี้ใช่ไหมฮะกล้ามเนื้อจะตึงตึงตลอดเวลา เพราะฉะนั้น วิธีคลายกล้ามเนื้อนี้นะครับให้ให้หาจุดตรงที่เป็นสะดือของเราก่อนแล้วก็เป็นกระดูกตรงสะโพกนะครับ จุดตรงกลาง จุดตรงกลาง อันนี้ครับเป็นจุดที่กล้ามเนื้อโซสลากผ่านนะครับให้เอาลูกบอลวางบนพื้นแล้วก็ให้เอาจุดเนี้ย ทับลูกบอลลงไปนะครับผม ทับตรงนี้ ประมาณ ตรงนี้นะครับผม ก็นอนทับลงไปแล้วก็ หายใจออก รีแลกซ์นะครับค่อยๆปล่อยให้ตัวเองทับลงไปเพราะว่ากล้ามเนื้อนี้อาจจะอยู่ลึกพอสมควร อย่าพูดนะครับผมก็ไม่พูดก็นอนเฉยๆนะครับ นี่เป็นตำแหน่ง อ่ะโซสนะครับผม อีกจุดหนึ่งก็คือ piriformis กล้ามเนื้อเดิมตรงก้นนะครับสามารถใช้ ลูกซอฟต์บอลได้เช่นกัน ให้นั่งทับประมาณตรงนี้นะครับผม ก็จะจะสามารถเจอได้แล้วก็คลึงได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ขึ้นมาข้างบนหน่อยก็จะเป็นช่วง hip flexor ช่วงข้างหลังก็ ประมาณตรงนี้นะครับตรงนี้หลายคนก็มีอาการตึงเหมือนกันก็ลองดูนะครับทวิตเทนนิส กดค้างไว้ประมาณสักสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีหรือว่าจนอาการเจ็บจางไปก็ได้ ครับผม อย่างนี้ครับผม อีกจุดหนึ่งที่ใช้ลูกเทนนิสหรือลูกซอฟต์บอลได้เหมือนกันก็คือจุดข้างหลังนะครับตรงตรงสะบักนะครับผม ก็ให้นอนทับ ตรงแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้ครับ ลึงไปนะครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดใครที่จับเมาส์บ่อยๆเนี่ยจะ ตึงมากกล้ามเนื้อข้างหลังตรงนี้ นะครับก็จะช่วยได้ ก็อันนี้ก็เป็น วิธีในการทำ Foam Roller ทั่วทั้งตัวแล้วก็ใช้ลูกซอฟต์บอลช่วยครับ การทำ Foam Rolling เนี่ยจริงๆเราควรจะทำทุกวันเพราะว่าในแต่ละวันเราใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆเราใช้กล้ามเนื้อในอย่างหนักทุกวันนะครับเราถึงก็ควรจะเป็นที่จะต้อง ทำการยืดและคลายมันทุกวันเช่นกันกล้ามเนื้อที่ยึดและตึงมากๆจะมีผังผืดมาเกาะเป็นสารกันแบบมั่วไปหมดเลยทำให้กล้ามเนื้อนั้นขาดความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ ใยกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดเป็นปมอีกด้วยซึ่งอาจสามารถแก้ได้ด้วยการทำ SMR Self-Myofascial Release ก็คือการใช้ Foam Roller แล้วก็ใช้ลูกบอลในการช่วยนวดตัวเอง ครับผม